สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาจากกลุ่มเรารักในหลวง วันนี้จะมาสัมภาษณ์ชุมชนกันนะคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ สุวรรณรัตน์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ดวงตาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาพร เลิศธนาทันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปฐมพร กัลยาครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ เจภูมิมาครับ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพล อินทิพย์ครับ
งั้นเราไปเริ่มดูบรรยากาศในชุมชนกันเลยค่ะ
แลนด์มาร์ค อีปัดแลนด์มาร์คจะปูให้เลยอะ เข้าไปเลย แกอย่าแพนไปเลยดีกว่า
ก็ดูอยู่นะ ตื้อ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 
ถ้ากล้องนี้มันซูมได้อยู่
ซูมได้
จากตรงข้ามถนนเนี่ย
กัน
เนี่ย บรรยากาศเนี่ย ต้นไม้นี่ก็ สระ ริมสระ ริมอ่าง
ถ่ายช้าๆ นะ นิ่งๆ ถ่ายว่าเป็นบรรยากาศบ้านเมืองของทุกๆ คน
ครับ ประชากรแถวนี้เปิ้นเยียะก๋านอะหยังกั๋นครับ
ทำงานทั่วไป รับจ้างทั่วไป
มีกี่หลังคาครัวเรือนคะ
500 กว่าหลังคาเรือน
สถานที่สำคัญในชุมชนนี่มีตี้ไหนบ้างครับ
ว่าหยังวะ วัด วัดประแดดน่ะ
ครับ
เปิ้นถามยังครับ
ร้านก๊าชุมชนนี่มีหลายก่อครับ
มีสักประมาณสัก 4-5 ล้านหลังคา 4-5 ล้านหลังคาเรือน
แล้วส่วนมากนี่ต๋อนมะแลงนี่คนจะนักก่อครับ
คนบ่เยอะ สมัยมันเศรษฐกิจบ่ดี มีคน มีเป็นบางส่วน บางร้านก็เข้าเป็นบางร้าน บางส่วนมีเล็กๆ น้อยๆ ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ตึงวันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวมีเมนูหยังพ่องครับ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ต้มยำ น้ำตก ขนมเส้นน้ำเงี้ยว
ครับ วันนึ่งขายได้หลายก่อครับ
ก็พอดีพอดีครับ ประมาณก็บ่ใค่นักนะครับ ช่วงโควิดนี่
ครับ ลำก่อครับร้านนี้
ถ้าบ่ลำก็บ่ได้ครับ ลำครับ
เมนูเด็ดร้านนี้คือหยังคะ
คือต้มยำครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ มีหมูกับเนื้อครับ
แล้วจากก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอย่างอื่นบ่ครับ
มีเส้นน้ำเงี้ยวครับ นั่น
ทีเด็ด
ขายถ้วยประมาณกี่บาท
ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ธรรมดา 50 บาท ถ้าพิเศษก็ 60 ครับ น้ำเงี้ยวก็ 40 บาทครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ตี 4 ครับ ถึง 4 โมงแลงครับ
เปิดเจ๊านะครับ
ครับ นอนบ่หลับครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม